เฮ้ย สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สองกล่องเฮ้ย เป็นสีนี้ ฮัลโหลโจโจกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับคอยบาเวสจากซองสายแจกหาแสนซาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วท่านผู้ชม อยากบอกเลยว่ามันนี่กับ ฟรีฟาย มีการอัปเดตเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองเนาะโอ้โหวันนี้นะครับก็อากาศเย็นหนาวนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพร่างกายนะครับก่อนอื่นนะครับ ก็ถ้าถูกใจสิ่งนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับโอเคเราเข้าไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ นี่เฮ้ย กิจกรรมล่าท้าฝันนะครับล่าท้าฝันนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นกิจกรรมล่าท้าฝันนะครับรอบที่2เนาะเข้ามาอีกแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เป็น รวมคนดังนะครับแบบรวม เน็ตไอดอลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนาะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็จะมีชุดใหม่เข้ามานะครับโอ้โหเป็นชุดไทยแล้วก็ชุด นั่นแหละชุดไทยนั่นแหละครับนะ เคยเข้ามาแล้วรวมทุกชุดน่ะจะเคยเข้ามาทุกชุดเลยนะครับ แต่ว่าชุดสีขาวผมยังไม่ได้ครับอีกอย่างรหัสนี้ผมยังไม่ได้ ทุกชุดเลยครับ เพราะว่า เป็นรหัสใหม่ของผมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย นี่ครับหน้ากิจกรรมนะครับอ่าน รายละเอียดกิจกรรมกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ช่วงระยะเวลากิจกรรมนะครับ จะมาตั้งแต่วันที่9นะครับจนถึงวันที่15นะครับ ไอเทมในกิจกรรมทุกชิ้นนะครับจะถูกลดราคานะครับโดยส่วนลด จะเริ่มต้นที่ 40% นะครับ ในก้าวแรกแต่ ด้วยความพยายาม และ มานะ บาก อะไรวะเนี่ย มานะบากบั่นของ ไอดอลสาวนะครับ ที่ อยากจะล่าท้าฝันนะครับส่วนลดสูงสุด ขึ้นเรื่อยๆนะครับลดขึ้นเรื่อยๆหรอ ในแต่ละชิ้นในแต่ละขั้นนะครับ เมื่อเธอ เข้าใกล้ความฝันสู่การเป็นไอดอล ที่ยิ่งใหญ่ มากขึ้น คุณต้องซื้อไอเทมอย่างน้อย1ชิ้นนะครับ ในแต่ละขั้นนะครับ เพื่อปลดล็อก การซื้อไอเทมในขั้นถัดๆไปนะครับ ส่วนลดสูงสุด 70% เองเฮ้ย ก็ดีครับดีกว่าไม่มีส่วนลดนะครับ รอคุณอยู่นะครับ พร้อมกับชุดไอเทมพร้อมกับชุดไอดอลสาวนะครับ สุด ผิวของทาง ฟรีไฟ เมื่อคุณสามารถพาเธอก้าว ขั้นสู่บัลลังก์ แห่งไอดอล ที่ยิ่งใหญ่ ให้สุดเพียงหนึ่งเดียว อันนี้อ่านต่อนะครับความพยายามไม่เคย ทำร้ายใครโอ้โหคมว่ะ เมื่อมีก้าวแรก ย่อมมีก้าวต่อต่อไป จนถึงฝันนะครับ ผมก็ฝันนะอยากเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยจะได้เป็นหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาซื้อไอเทมเลยนะครับเราต้องเลือกสิ่งของที่เราอยากได้นั่นเองนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ผมยังไม่ได้ก็คือกระเป๋ากระต่ายนะครับแล้วก็เป็น ตั๋วแต่ว่าผมไม่เอากระเป๋ากระต่ายครับผมจะเลือกเอาตั๋วนะครับนะ ผมจะเลือกเอาสองอย่าง สองอย่างนี้ก็ตกไปประมาณ เดี๋ยวนะ160เป็น260นะครับ260เพชรนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซื้อไอเทมครับ ยืนยันครับอ้าว360ด้วยว่ะ <laughs> ผมพูดผิดอีกแล้วนะครับ อันต่อมานะครับ คาเวล่าก็มีนะครับเป็นท่าทางด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดของผู้หญิงนะฮะล้วนแล้วแต่ชุดของผู้หญิงนะครับ ผมก็เลือกเอา200เพชรนี่นะครับเป็นท่าทาง ไอเทมนะครับตกลงครับ เรียบร้อยครับ5อีกชุดสุดท้ายนะครับ ผมจะเอาชุดไหนดีเนาะ600 400 480มันก็ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม เอานี้นะครับพอแล้วครับ โอเค พอแล้วนะครับสำหรับชุดสุดท้ายผมจะไม่เอานะครับท่านผู้ชมนะ เพราะผมไม่อยากได้ชุดสีขาวอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมนะ ผมเอาแค่ชุดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ดูของรางวัลที่ผมซื้อมา เนี่ยนะครับก็จะมี ชุดไทย แล้วก็ท่าให้หัวใจนะครับแล้วก็จะมี ตั๋วอีโวนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มสกินปืนนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้จริงๆก็อยากได้กระเป๋ากระต่ายนะครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่านะครับกระเป๋ามันไม่ได้ทำให้ผมเล่นแล้วมันแรงขึ้น ผมยิงคนแล้วมันตายเร็วขึ้นไม่ได้ทำให้อันนั้นนะครับ เพราะของ มีอยู่แล้วครับ รับไปเลยครับท่านผู้ชม และของรางวัลที่เราได้มานะครับเราต้อง รีเกมนะครับออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ มาแล้วครับท่านผู้ชมไว้ มาอีกแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะมารับของรางวัลที่เราจะได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมก็หมดไปประมาณ1,000 เพชรทั้งหมดนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ1,000 เพชรนะครับของรางวัลก็จะอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชม ไปก่อน รับไปครับ เฮ้ย สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ชุดสวยๆแบบนี้ โอ้โหโคตรเจ๋งนะครับ มันก็สวยนะพูดถึงนะ เอาหมุนไม่ได้เหรอ นี่ เปิดเลยครับ นี่ครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยดีใจดีใจ ท่าครับ นี่ กดใช้ไปเลยครับ แล้วก็ตั๋วครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ ผมมีตั๋วนะครับ เราจะมาสุ่ม นี่ ได้มา5ใบแล้วก็อันนี้อีก5ใบ ไง เอาดูซุดกันก่อนดูซุดกันก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนตัวละครก่อนเด้อ แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาให้
I love feeling the wind.
อันนี้ขอดู เฮ้ยมีหัวด้วยใช่ป่ะ นี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาหน้าออกก่อน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ดูเสื้อครับ โอ้โห ใส่กับเคลลี่ก็สวยอยู่นะเนี่ย สวยอยู่นะเราอ่ะ กางเกงครับ เป็น กางเกงแนวเนี้ยชุดไทยเหรอ โอ้โห ไม่รู้ใครเป็นคนออกแบบนะครับ เนี่ย รองเท้าครับ เป็นรองเท้าแนวนี้เหรอ ไทยดั้งเดิมเหรอ หรือไทยไหนเนี่ย <laughs> ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม สกินปืนกันดีกว่านะครับ สำหรับสิ่งของที่เราได้มา ใน SVD นะครับ จัดไปครับ1กล่องมา2กล่อง เฮ้ย เป็นสีนี้ ผมงงหลายรอบแล้วครับ เป็นสีนี้ แต่ว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ได้มา1วันนะครับ นี่ เอาสีเปลี่ยน ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม1ใบสุดท้ายครับ มา โอ้โห รับรองว่าเกลือนะครับ แล้วเราก็จะสุ่มตุ้ยโวต่อนะครับนะ เนี่ยครับ เป็นอันนี้นะสุ่มทีเดียวเลย5 ครั้งนะครับ อะไรออกก็เอาครับอะไรไม่ออกก็ไม่ต้องเอานะครับนะ จัดไปเลย5 ครั้งครับ มีอยู่ตัวอยู่5 ใบนี่แหละครับนะ เอ้าไปข้ามเสย เกือบไปแล้ว โอ้โหโอ้โห เป็นไง รับประกันความเกลือนะครับเนี่ย เกลือสุดจัดนะครับนะ นั่นแหละ <laughs> โอ้โหไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์นะครับถูกใจก็กดแชร์แต่ที่แน่ๆกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมนะครับตอบคำถามนะครับ วันนี้น่าจะมีตอบคำถามวันสุดท้ายหรือเปล่านะครับนะถ้าใครยังไม่ได้สกินปืนลูกซองนะครับนะ ก็รอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามตอนเย็นนะครับนะ คลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบายเด้อ